คืนนี้ ถ้าคุณคิดว่าการขอพักในบ้านคนแปลกน่าจะปลอดภัย คุณคิดผิดมหันต์เพราะบ้านหลังนี้กำลังรอเหยื่อคนใหม่ ที่จะไม่มีวันกลับออกไป คุณกล้าดูจนจบหรือไม่ เรื่องจริงหรือฝันร้าย คุณต้องตัดสินใจเอง รถเสียกลางป่าลึก ฝนโปรยปรายลงมาไม่หยุด เสียงฟ้าร้องกึกก้องสะท้อนระหว่างต้นไม้สูง หญิงสาวเปิดประตูรถ สายลมเย็นเฉียบปะทะหน้า เธอมองไปรอบตัว มีแต่ความมืดและเสียงจิ้งหรีดแว่วมาไกลๆ เธอเดินฝ่าพงหญ้า แสงไฟฉายสั่นไหวในมือ จนเห็นบ้านไม้เก่าอยู่ลึกในป่า ประตูบ้านแง้มออก ไฟในบ้านสลัวเหมือนหิ่งห้อย ชายชราผมขาวยืนอยู่ในเงามืด เขายิ้มอ่อนเชิญเธอเข้ามาพัก กลิ่นอับชื้นลอยในอากาศ พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาดตามแรงก้าวเดิน ภาพถ่ายครอบครัวโบราณแขวนเต็มผนัง ตาของคนในภาพจ้องมองเหมือนมีชีวิต หญิงสาวรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งอยู่รอบตัว เธอนั่งลงบนเก้าอี้โยกใกล้เตาผิง ชายชราต้มซุปส่งกลิ่นหอมแปลกประหลาด เขามองหน้าเธอด้วยแววตาอ่านไม่ออก ไฟในเตาผิงลุกโชน เงาดำเต้นไปมาบนฝาผนัง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากมุมมืดของบ้าน เธอหันขวับตามเสียง แต่ไม่เห็นใครอยู่ตรงนั้น ลมเย็นพัดวูบเข้ามาทางหน้าต่างแตก เปลวเทียนสั่นไหวเหมือนจะดับ เสียงฝีเท้าหนักๆเดินอยู่บนชั้นสอง หญิงสาวขยับตัวอย่างหวาดระแวง ชายชราเงยหน้าขึ้น สายตาเขากลับดูว่างเปล่า เขากระซิบว่าเธอควรไปนอนในห้องชั้นบน บันไดไม้เก่าดังลั่นเมื่อเธอเหยียบขึ้นไป กลิ่นเหม็นสาบเข้มขึ้นทุกย่างก้าว เมื่อเปิดประตูห้อง อากาศเย็นจัดเหมือนอยู่ในห้องแช่ศพ เตียงนอนคลุมผ้าขาวเต็มไปด้วยฝุ่นหนา กระจกเก่าข้างเตียงสะท้อนเงาเธอ แต่แปลกที่เงาในกระจกหันหน้ามายิ้มกว้าง เสียงประตูห้องปิดเองดังปัง ไฟในห้องกระพริบดับวูบ เสียงลากบางอย่างบนพื้นดังใกล้เข้ามา หญิงสาวหายใจถี่ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก เธอรวบรวมความกล้า หันไปยังปลายเตียง เห็นร่างบางสิ่งนั่งคุกเข่า หน้าซีดเผือด ตาโปน ปากยิ้มจนกว้างถึงใบหู มือซีดขาวของมันเอื้อมช้าๆมาทางเธอ เล็บยาวแหลมเปื้อนคราบดำ เสียงขูดบนพื้นไม้ดังแสบหู ลมหายใจเย็นเฉียบปะทะใบหน้าเธอ กลิ่นเหม็นเน่าแรงจนคลื่นไส้ หญิงสาวก้าวถอยหลัง แผ่นหลังชนผนังห้อง ตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่เสียงกลับหายไปในความมืด เงาร่างนั้นคลานใกล้เข้ามา ตาสีขาวขุ่นจ้องไม่กระพริบ ปากมันกระซิบชื่อเธอด้วยเสียงแหบพร่า บานหน้าต่างเปิดเอง สายลมพัดแรง ม่านเก่าปลิวตีหน้า เสียงหัวเราะเบาๆแทรกกับเสียงลม เหมือนคนหลายคนหัวเราะซ้อนกัน พื้นห้องเริ่มสั่น ฝุ่นตกลงมาจากเพดาน ไฟในห้องวูบวาบไม่หยุด เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นจากใต้เตียง ความเย็นยะเยือกแล่นเข้ากระดูก เธอชะโงกมองใต้เตียง เห็นมือหลายมือโผล่เกาะพื้น ดึงเสื้อเธออย่างแรง เสียงไม้ปริแตก เหมือนบ้านทั้งหลังกำลังจะถล่ม รูปภาพบนผนังสั่นไหว ใบหน้าคนในภาพยิ้มบิดเบี้ยว ตาหลุดออกจากเบ้า หยดเลือดดำไหลเป็นทางบนผนัง เธอร้องลั่น แต่เสียงถูกกลืนไปกับเสียงกรีดร้องอื่นในบ้าน เงามืดพุ่งเข้าหาเธอ เหมือนฝูงควันดำมีชีวิต มันโอบรัดร่างเธอแน่น อากาศเย็นจัดจู่โจมหัวใจ เธอหายใจไม่ออก เสียงหัวเราะชายชราดังลอดเข้ามาในหู ประตูห้องเปิดออกเองอีกครั้ง เผยให้เห็นทางเดินยาวมืดสนิท ไฟตามทางเดินเปิดติดทีละดวง เผยภาพห้องอื่นเรียงราย แต่ละห้องเต็มไปด้วยซากกระดูก และร่างแห้งเหี่ยวในชุดคนเมือง ใบหน้าติดตาคือคนที่เคยผ่านบ้านนี้ เสียงก้าวเท้าหนักดังมาจากชั้นล่าง ชายชรากำลังเดินขึ้นมา พร้อมเสียงท่องบทสวดโบราณแผ่วเบา เพดานบ้านบิดเบี้ยว เงาดำเคลื่อนไหวไปทั่ว หญิงสาวพยายามคลานหนี แต่พื้นไม้กลับเหมือนบึงหนืด ดูดขาเธอไว้ เสียงร้องขอชีวิตสะท้อนก้องไปมา จนรู้สึกว่าทุกกำแพงในบ้านกำลังตอบกลับ หัวเราะเย็นเยือกพร้อมกันทุกมุม เสียงนาฬิกาเก่าตีบอกเวลาเที่ยงคืน ประตูห้องตรงข้ามเปิดเอง ร่างเด็กหญิงผมยาวลากตุ๊กตาเลือดเปื้อน เงยหน้ามองเธอด้วยดวงตาว่างเปล่า ปากเด็กกระตุกยิ้มช้าๆ เสียงตุ๊กตาหัวเราะตามจังหวะนาฬิกา บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นเลือดสดฉุนแรง เธอรู้แล้วว่าคืนนี้ ไม่มีทางรอดออกจากบ้านหลังนี้อีกต่อไป ลมหายใจเธอขาดห่วง เสียงหัวใจดังรัวในหู เงาเด็กหญิงเดินเข้ามาใกล้ ดวงตาสีดำลึกเหมือนหลุมไม่มีที่สิ้นสุด ตุ๊กตาในมือเด็กกระตุกหัวเอง เสียงข้อต่อตุ๊กตาหักเปาะๆดังแทรกกับเสียงฝนกระหน่ำลงบนหลังคา ไฟในทางเดินดับลงทีละดวง ความมืดคลืบเข้ามาเหมือนหมึกดำ เสียงกระซิบของหลายเสียงดังรอบห้อง เสียงเรียกชื่อเธอซ้ำๆ เย็นยะเยือกจนขนลุกทั่วร่าง ผนังห้องเต็มไปด้วยรอยมือเปื้อนเลือด ทิ้งทางเดินยาวที่พาไปสู่ความมืดสนิท เมื่อเธอพยายามหันกลับ พบชายชรายืนอยู่ตรงปลายบันได เขายิ้มกว้างผิดธรรมชาติ ดวงตาขุ่นมัวส่องแสงสะท้อนเปลวไฟ เสียงเขาพูดแผ่วเบา แต่ก้องกังวานรอบบ้าน บอกว่าบ้านหลังนี้ต้องการวิญญาณใหม่ มือเหี่ยวยาวของเขายื่นมาตรงหน้าเธอ พื้นบ้านเริ่มแตกเป็นรอยแยก ไฟทั้งบ้านกระพริบแรง เสียงหัวเราะซ้อนกันหลายเสียงจนฟังไม่ได้ศัพท์ อากาศข้างในแน่นอึดอัด เหมือนบ้านทั้งหลังหายใจเอง เงามืดไหลลงจากเพดาน ห่อคลุมร่างเธอ ดูดเสียงสุดท้ายของเธอหายไปกับความมืดสนิท เสียงหัวใจเธอเงียบลง ห้องทั้งห้องกลับสู่ความเงียบงัน แต่ในความมืด มีเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินวนอยู่รอบตัว เสียงลมหายใจแห้งผากดังชิดใบหู กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นสนิมเลือดลอยบวน รูปภาพบนผนังเริ่มขยับ ใบหน้าคนในภาพหมุนช้าๆ หันมามองเธอ ดวงตาพวกมันกระพริบเหมือนมีชีวิต เสียงหัวเราะเด็กดังลอดออกมาจากภาพ ประตูห้องเปิดแง้มเองอีกครั้ง เผยทางเดินยาวมืดมิดไร้สิ้นสุด มีเงาร่างหลายร่างยืนเรียงรออยู่ในนั้น ไฟเพดานเปิดสลัวสาดแสงให้เห็น แต่ละร่างมีสีหน้าบิดเบี้ยว บางคนไม่มีดวงตา บางคนปากฉีกถึงใบหู พวกมันยกมือเชื้อเชิญ รอยยิ้มแสยฉาบอยู่บนใบหน้า เสียงกรีดร้องในบ้านกลับเงียบสนิททันที เหลือเพียงเสียงหัวใจที่ไม่รู้ว่าเป็นของเธอ หรือของบ้านที่กำลังเต้นอยู่ในความมืด ลมหายใจเย็นเยือกพัดวูบไปทั่วทางเดิน เสียงนาฬิกาเก่าเริ่มเดินถอยหลัง เข็มวินาทีหมุนกลับอย่างบ้าคลั่ง ภาพบนผนังสั่นสะเทือน ฝุ่นปลิวฟุ้งราวพายุในห้อง เงาร่างที่ยืนเรียงรอเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าพวกมันประสานเป็นจังหวะช้าๆ แต่ละก้าวทำพื้นไม้ยุบตัว เสียงไม้แตกร้าวดังไปทั่ว เธอพยายามร้อง แต่ลำคอแข็งราวถูกบีบ เงามืดล้อมเธอ มือเย็นเฉียบหลายมือเอื้อมมาคลำตัว เล็บยาวเกี่ยวผิวจนเลือดซึม หยดเลือดแดงหยดแรกไหลลงพื้นไม้ เสียงชายชราดังมาจากทุกทิศทาง ท่องบทสวดโบราณด้วยเสียงต่ำลึก คำพูดของเขาผสมเสียงหัวเราะของเด็ก และเสียงกรีดร้องที่แผ่วเบา เพดานเริ่มผุพัง ฝุ่นและเศษไม้ร่วงเป็นสาย ทุกอย่างสั่นเหมือนบ้านทั้งหลังหายใจแรงขึ้นเรื่อยๆ ไฟในบ้านดับลงในพริบตา เหลือเพียงความมืดที่หนาแน่น เสียงกระซิบยังคงเรียกชื่อเธอไม่หยุด และในความมืดสนิท มีดวงตาสีขาวหลายคู่ ลืมขึ้นพร้อมกัน จ้องตรงมาที่เธอ เหมือนรอช่วงเวลาสุดท้ายที่จะกลืนเธอทั้งเป็นเฮ้ยเสียงหัวเราะเบาๆดังรอบตัว เหมือนก้องมาจากพื้น จากผนัง และจากเพดาน กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นจนแสบจมูก เงามืดเคลื่อนเข้ามาจนชิด ร่างเธอสั่นสะท้านด้วยความหนาวเย็น เหมือนถูกแช่แข็งทั้งตัว เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงครวญคราง เศร้า แหลมสูง เหมือนเสียงคนหลายร้อยคนผสานกัน พื้นไม้ใต้เท้าเธอเริ่มยุบตัว แตกร้าวเผยโพรงมืด ลมเย็นจัดพัดขึ้นมาจากใต้บ้าน พัดเส้นผมเธอปลิวปะใบหน้า มือผอมซีดคู่หนึ่งโผล่จากโพรง เล็บแหลมเกาะข้อเท้าเธอแน่น ดึงเธอลงอย่างแรง เสียงชายชราดังขึ้น หัวเราะสลับกับบทสวด บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนเหมือนจะถล่ม รูปภาพบนผนังร่วงหล่นทีละกรอบ แตกกระจายบนพื้นไม้เปื้อนเลือด ในวินาทีสุดท้าย เธอเห็นร่างชายชรา ยืนยิ้มกว้างอยู่บนหัวบันได ดวงตาเขาส่องแสงสีแดงเรียง เขากระซิบเบาๆ บอกว่าที่นี่ คือบ้านหลังสุดท้ายของเธอ พื้นไม้แตกเป็นช่องกว้าง ร่างเธอถูกมือในเงามืดกระชากลงไป เสียงกรีดร้องหลุดจากลำคอ สะท้อนก้องไปทั่วบ้าน อากาศรอบตัวเย็นเยือก เหมือนกำลังจมลงในบ่อน้ำแข็ง เสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ปนกันดังแว่วในความมืด เธอพยายามคว้าอะไรสักอย่าง แต่มีเพียงความว่างเปล่า มือเย็นเฉียบหลายมือเกาะร่างเธอแน่น ลากเธอลงลึกไปเรื่อยๆ กลิ่นเน่าเหม็นแรงขึ้นทุกลมหายใจ เหมือนถูกฝังทั้งเป็นใต้บ้าน เสียงนาฬิกายังเดินถอยหลังไม่หยุด เข็มกระตุกเร็วขึ้น เสียงดังติ๊กติ๊กแสบหู เงาร่างมากมายล้อมรอบเธอ ทุกดวงตาลืมโพลง มองเธอด้วยความกระหาย เสียงกระซิบดังใกล้หู สัญญาณบอกว่าเธอกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในพวกมัน มือเย็นเหล่านั้นเริ่มพันรอบแขน ขา และลำคอเธอ บีบรัดจนหายใจไม่ออก หัวใจเต้นแรงรัวสุดท้าย ภาพรอบตัวสั่นไหว พร่ามัวด้วยความกลัวสุดขีด เสียงกรีดร้องของเธอกลายเป็นเสียงแผ่วเบา ถูกกลืนในความมืด เงาร่างมากมายเริ่มซ้อนทับกัน รูปร่างบิดเบี้ยว บางตัวสูงชะลูด บางตัวเลื้อยเหมือนสัตว์ พวกมันขยับเข้ามาใกล้ ชี้หน้าด้วยนิ้วผอมยาว ดวงตาสีขาวหมุนวนไปมา เสียงหัวเราะสลับเสียงร้องไห้ ก้องสะท้อนเหมือนอยู่ในหลุมลึกไม่มีทางออก พื้นไม้รอบๆปิดตัวกลับช้าๆ แสงสุดท้ายหายวับไป เหลือเพียงความมืดสนิท ความเงียบเย็นเยือกปกคลุม บ้านทั้งหลังสงบนิ่ง เหมือนไม่เคยมีใครอยู่ในนั้น แต่ในเงามืดของบ้าน เสียงกระซิบเรียกชื่อเธอ ยังไม่หยุดดังต่อไป เสียงนาฬิกาเก่ากลับมาเดินอีกครั้ง ตีบอกเวลาเที่ยงคืนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงหัวเราะของเด็กดังสั้นๆ เหมือนสะท้อนจากกำแพงที่ไม่มีที่สิ้นสุด รูปภาพบนผนังที่ร่วงแตก ใบหน้าคนในภาพค่อยๆซ่อมแซมตัวเอง กลับมาจ้องตรงไปข้างหน้า แววตาเศร้าปนเย็นชา ในเงามืด มีร่างหนึ่งเดินช้าๆออกมาจากความมืด ผมยาวเปียกน้ำฝนปิดหน้า เสื้อขาดวิ่นชุ่มเลือด มือสองข้างลากกับพื้น เสียงครางต่ำๆดังจากลำคอ สายตาหลายคู่ในบ้านจ้องมันด้วยความเคารพ เมื่อมันเงยหน้า ใบหน้านั้นคือเธอเอง แต่เป็นเธอที่ดวงตาว่างเปล่า และรอยยิ้มเย็นเยือกบนใบหน้า เธอในร่างใหม่ก้าวไปกลางห้อง เสียงไม้ลั่นดังสะเทือนใต้ฝ่าเท้า เงาดำในบ้านก้มหัวพร้อมกัน เหมือนต้อนรับเจ้าของคนใหม่ สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน เปลวเทียนบนโต๊ะลุกติดเอง ส่องแสงให้เห็นใบหน้าเธอชัดเจน รอยยิ้มกว้างเกินธรรมชาติ ดวงตาสีขาวขุ่น สะท้อนเปลวไฟสั่นไหว เสียงชายชราดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงเขาอ่อนลง เหมือนคนพึงพอใจ บทสวดหยุดลงอย่างกระทันหัน บ้านทั้งหลังกลับสู่ความเงียบ เหลือเพียงเสียงนาฬิกาเดินช้าๆ ในความมืด วิญญาณใหม่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน เติมเต็มคำสาปที่ไม่มีวันสิ้นสุด เสียงฝนภายนอกหยุดลง อากาศนิ่งจนหลอน กลิ่นชื้นเน่าอวนไปทั่ว ประตูบ้านค่อยๆปิดเองอย่างแผ่วเบา กลอนสนิมขึ้นเองช้าๆ ล็อกทุกทางออกแน่นหนา เสียงลมหายใจเบาๆของบางสิ่งยังดังในความมืด เหมือนเฝ้าสังเกตอยู่ทุกมุม บนผนังห้องโถง ภาพใหม่ปรากฏขึ้นอย่างไร้ที่มา เป็นรูปเธอในรอยยิ้มว่างเปล่า ตาต้องตรงออกมาเหมือนมีชีวิต ไฟในบ้านติดสว่างวาบครั้งสุดท้าย เผยรอยเลือดเกรอะกรังเป็นทางยาวบนพื้น เสียงกรีดร้องแผ่วไกล สะท้อนเหมือนมาจากใต้ดิน จากนั้นทุกอย่างก็ดับวูบ บ้านทั้งหลังเงียบสงัด กลับไปเป็นบ้านร้างกลางป่า ที่รอคนหลงทางคนต่อไป เฮ ชี เช้าวันต่อมา ป่ารอบบ้านกลับมาเงียบสงบ เสียงนกร้องอ่อนๆลอยอยู่เหนือทิวไม้ ไม่มีร่องรอยรถเสีย ไม่มีเงาของหญิงสาว มีเพียงบ้านไม้เก่าที่ดูรกร้าง ยืนเงียบสงัดท่ามกลางหมอกเช้า ใครบางคนเล่าว่า บางคืนจะเห็นไฟสลัวในบ้าน เสียงผู้หญิงร้องแผ่วเบาดังลอดออกมา บางคนบอกว่า เคยเห็นหน้าต่างเปิดเอง มีเงาคนยืนมองออกมา พร้อมรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของคนเป็น และบ้านหลังนี้ ยังคงรอคนหลงทาง ที่อาจเป็นคุณ ในคืนฝนตกครั้งต่อไป